เฮฮัชชาลิเกนัฐ ชัยอนันต์แสดงแล้วจ้าแม่จ๋า เฮฮัชชา เฮสกิโมนามหาจรันจรัน แขกมาแล้วจ้ะนายจ๋า นัฐ ชัยอนันต์แสดงแล้วจ้า โอ้ เฮ้ เฮ้ ลิเกแสดงแล้วจ้าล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 า happy ยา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  happy ยา happy ยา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  happy ยา happy ยายายา happy ยา happy ยายายา happy ยา ตามตำรับเรียนรู้ไว้ครูก่อนน้อมคำนับกราบครูที่บูชาเป็นตำราสืบสร้างแต่ปางบัน happy ยายายา happy ยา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  เดิมลิเกเฮฮามาจากแขก ไทยเห็นแปลกนำมาแปลคิดแก้ไข มาเป็นศาสตร์นาฏศิลปินไทยแสดงที่ไรเริ่มทีแรกแขกทุกทีฮ่าฮ่าเฮเฮเชิญชมลิเก ชั้นดี
ข้าราชการ ฉันมีเกต น้ำคุณเดช คนดัง คิดควรใคร ไม่คลายคลุ้มคลั่ง คิด ทุกครั้ง อยากฆ่า อยาก วัดดวง ไอ้หลวงแดน เพราะใจมันแค้นคร่ำครวญ จึงเรียกกวน คนกล้า เฮ้ยไอเสือดอน
ผมดังโด่ง
เฮ้ยไอเสือดง
ผมจอมดื้อ
เรามีสมอง มีสองมือ
ความเลวเขาลือทั่วรา
ฟังสดับ รับคำขุนเดช
ให้ใช้ สาเหตุอำมหิต
ไอแดนผมเชื่อ ต้องเหลือแต่อดีต
มันหมดสิทธิ์ หันษา
จึงเรียกลูกน้อง พร้อมหน้า
ครับพี่
ตามแผนที่ว่า กันไว้ ใครผิดพลาด ไม่อาจอภัย วางแผนไว้ ดังว่า ไม่กลัวความผิด คิดตามแผน กำจัด ลวงแดนกฤษดา
ถูกต้องแล้ว เมื่อพี่เจ็บข้าก็เจ็บด้วย
ไอ้ดอนไอ้ดง
ครับพี่
ครับพี่
อนาคตเรามันอยู่แค่เอื้อม ถ้าแผนการเราสำเร็จเมื่อไหร่ เอ็งสองคนได้สบายกันทั่วหน้า
<laughs> พี่คุณเดช เรื่องเล็กๆแค่นี้ข้าไอ้เสือดอนทำไม่พลาดอยู่แล้วพี่
พี่เสือเดชก็รู้ดีอยู่ว่า ไม่ว่างานเล็กหรืองานใหญ่ ข้าเองก็ไม่เคยจะทำผิดพลาดรับรองได้ฝีมือท่านทั้งสองคนพี่
<laughs> ถูกใจกูยิ่งนัก อันอำนาจบารมี ความยิ่งใหญ่ในแห่งแผ่นดินนี้ มันอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นัก แต่ก่อนอื่น มึงต้องกำจัดไอ้หลวงแดนกฤษดา
รับคำสั่งพี่
ความเอ่ยโอ้ความดีนั้นย่อมมีอยู่ในกาย ความจริงทั้งหญิงชายจดจำไว้ เรื่องชั่วดี กำเนิดมาเป็นมนุษย์ นั้นสูงสุดด้วยศักดิ์ศรี ลมรุก ทุกทวี เรายังมีแผ่นดินให้เดิน เป็นคนอย่าจนน้ำใจ อย่าเคินอายหากจนเงิน แผ่นดินที่วิ่งเดินมีค่าเกินสิ่งอื่นใด พ่อหลวงห่วงพวกเรา อย่าเชื่อเขาหรือฟังใคร ร่วมแรงอย่าแบ่งใจ ประเทศไทย จะ เจริญ พระจอมกษัตริย์ ชาตินักสู้ ตำแหน่งคือผู้ ใจซื่อ มีสัจธรรม นำสื่อ ประวัติ และชื่อ ไม่เสีย กำเนิดมาเป็น กษัตริย์ รักเกียรติประวัติ การสู้ มีเอกลักษณ์ เป็นนักบู เสมือนดังงู แม่เบี้ย เรื่องศัตรู คู่กับมิตร แต่เรื่องชีวิต ฝากเมีย ทั้งความรักในครอบครัว บ้านเมือง ประชาชนทุกคน ต่างอยู่กันอย่างความสงบ มิมีเรื่องเดือดร้อน ด้วยเพราะว่าข้าพเจ้านั้น เป็นกษัตริย์ ที่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมถึงสิบประการ
ขอเดชะอาชญาโทษมีผลกล่าว บัดเดี๋ยวนี้เกิดเรื่องบัดสีบัดเถลิงภายในเมืองของพระองค์ท่าน หม่อมฉันอยากจะกราบทูลแต่มิกล้าเกรงอาญาโทษมิพ้นเกล้าพี่ค่ะ
ท่านขุนเดช ท่านคือชายชาติทหาร เข็นฆ่าคนมานับครั้งไม่ถ้วน ฉะไหนเลยเจ้ามาพบหน้าข้าวันนี้ ยายร้องไห้ไม่ต่างกับสตรีเพศ มีเรื่องสิ่งใดก็กราบทูลมาเถิด ข้าเชื่อมั่นในคำพูดของเจ้า
ขอบพระทัยพี่ค่ะสำหรับความกรุณาของพระองค์ท่าน บัดเดี๋ยวนี้พระมเหสีรัตนาวดีและหลวงแดนกำลังคิดคบชู้สู่ชายกันพี่ค่ะ
ขุนเดชบังอาจมาก
พระองค์ท่าน พระองค์ท่าน หม่อมฉันทูลมีความจริงนะพี่ค่ะหม่อมฉันไม่ได้โกหกถ้าหม่อมฉันพูดผิด หม่อมฉันยินดีถวายหัวพี่ค่ะ
หากแม้นเจ้ามิใช่ทหารข้า เคยร่วมเป็นร่วมตายมากับข้าในสมรภูมิรบ ข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งเสีย เจ้ากำลังดูหมิ่นมเหสีข้า
หาไม่ได้พี่ค่ะ
เจ้าพูดจริงเหรอ
ไม่เชื่อพระองค์ต้องไปทอดพระเนตรณสวนอุทยานหลวงเหรอพี่ค่ะ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น เจ้านำความจริงมากราบทูลต่อข้า ก็จงเร่งพาเข้าสู่อุทยาน หากแม้ไม่เป็นความจริงอย่างที่เจ้ากล่าว ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยมือของข้า ไป
พี่ค่ะหม่อมฉันจะนำทางไปเชิญพระองค์เสด็จพี่ค่ะ เจ็บกายเดี๋ยวมันก็หาย แต่เจ็บที่ใจกูคุณเดชผู้นี้หาได้ลืมเลือนใหม่ คนโง่เท่านั้นย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด
ลำดวน
ไม่เอานะ
ลำดวนยังสวยเหมือนเดิมนะเนี่ยขนาดลูกสองแล้วนะ
บ้า
พี่หอมหน่อยสิจ๊ะ
อย่านะหลงแดนเนี่ย
ไม่มีใครเห็นหรอกนะ โอ้แม่ยอดกัลยา หันหน้าให้หอมหน่อย เจ้าอย่าปล่อยผัวอาย
พี่ชอบเอาแต่ใจ
ทำไมล่ะจ๊ะ
น้องต้องอายมากกว่า พี่อย่ามา ลวนลาม
ขอ อมนิด
ไม่ให้
แน่แก้วตา
พี่อย่า มาแกล้งทำ
พี่รักแต่นงราง
น้องกลัวจะช้ำเพราะคำชาย
พี่ ให้สัตย์สัญญา ถ้ารักไม่จริงดังว่า พี่ขอให้ฟ้า พาตาย
อย่าทำแกล้งพูดไป ถ้าพี่ตายเมียลูกคงต้องทุกข์ เหลือทน
กอดนิด
อย่าสิ
สามปี
ทำไม
ลูกสองคน
น้องกลัวจะจน
นะขออีกคนเป็นสาม จนไม่กลัวพี่ชัวรักจริง ไม่กลัวหรอกจากความจน
รักแล้วอย่าทิ้งให้น้องรับกรรม
พี่ไม่กลัวจนนะขออีกคน เป็นสาม
อย่าพูดอย่างนี้นะ ถ้าไหวก็ตามใจพี่
จะเปรียบเมียเป็นอาหาร
ทำไม
น้ำพริกปลาร้าถ้วยเก่า
ตายแล้ว
ป้าเจ้าผักดองของดี อร่อยไม่อยากลืม
กลัวเบื่อน้ำพริกถ้วยนี้ แล้วไปมีถ้วยใหม่ทิ้งน้องให้ตรอมตรอม
พี่เต็มร้อย
น่าจริงหรือ
พี่ใจซื่อ ไม่คลารม
น้องเปิดใจให้ช
จะขอนิยมเพียงรักเดียว
ม
จนไม่กลัวพี่ชัวรักจริง
รักแล้วอย่าทิ้งให้น้องรับกรรม
พี่ไม่กลัวจนนะขออีกคน เป็นสามได้ไหมอยากได้ลูกอีกคนหนึ่ง
เอาไว้ก็ตามใจพี่
หากเจ้าเป็นอาหาร น้ำพริกปลาร้าถ้วยเก่า ป้าเจ้าผักดอง ของดี
กลัวเบื่อน้ำพริกถ้วยนี้ แล้วไปมีถ้วยใหม่ทิ้งน้องให้ตรอมตรม
ไม่เอาถ้วยเดียวก็พอ พี่เต็มร้อย
น่ะจริงหรือ
หัวแสนซื่อ ไม่ขารม
น้องเปิดใจให้ชม
จะรักเอวกลมจนสิ้น ใจ
ไม่เอาหน้า ไม่อายคนเขาบ้างไงเนี่ย
อายใครแล้วมีเราสองคนที่รักจ๋า เมียแสนเลิศล้ำสำรวย ลูกสอง เมียยังสวย กว่าสาว
จริงเหรอ
ลำดวนเมียเด่น เป็นดาว ความสวย ของเจ้า แสนเจ๋ง
ลำดวนจะรัก กระแต่หลวงแดนเราจะ สุขแสน ผ่องใส พี่อยา ไปมี เมียใหม่
ไม่มีทาง
ให้เมียร้องไห้ คิดข่มเหง
พี่รัก เมียสุด เหลือแสน
จริงๆนะ
ลำดวนของแดนกฤษดา ใช้ครีมหน้านวลชนิดไหน กันแล้วนา ลำดวนหน้าหน้า เด้งเด้ง
โอ๊ยตายแล้ว
แหมขนาดมีลูกเยอะขนาดนี้สองคนแล้วนะเมียยังสวยอยู่เลย
อย่ามาทำเจ้าเล่ห์เลยหลวงแดนเนี่ย
ตอนนี้ลูก หลับแล้ว อย่ามัวร้อง
ทำไมล่ะ
ปิดไฟในห้อง รีบปิดให้
หลวงแดนเนี่ย
เดี๋ยวคน แอบดู จะรู้ได้ ว่าพี่อยาก เล่นไพ่ ตรงเพลง ถ้าเมีย ไม่มีแต้มหรือว่าแย้มไม่ออก
ทำไม
หัวจะเป็น คนป๊อก เด้งเอง
หลวงแดนเนี่ยพูดจาอะไรก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวใครมาได้ยินเข้าไม่อายเขาบ้างไงเนี่ย
แหม ใครจะได้ยินแล้วที่รักเราอยู่กันสองคน
ไม่อายใครก็อายลูกบ้างสิลูกสองแล้วนะ
สองคนยังไม่พอเลย ชายคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าข้างในจะหญิงหรือชายอยากได้สักสามอ่ะ
พอเถอะพอเถอะพี่หลงแดนเนี่ย
หน้าแม่มึงขอหอมหน่อยนะแม่มึงเอ้ย
แม่มึงพ่อมึงอะไรเล่าแม่
ทำไมเล่า
หอมจนฉันช้ำหมดแล้วเนี่ย
เอ้า หอมทีได้ไหม
ไม่ได้หลงแดนนะมัวแต่พูดเล่นกับเมียอยู่เรื่อยเลยอะ
ทำไมเราหอมแล้วอายใครเขานักหนาแล้วเนี่ย
งานการไม่ไปทำบ้างไงล่ะ
ตอนนี้นะ พูดถึงเรื่องหอมก่อนได้ไหม
ทำไมล่ะ
หอมอีกทีได้ไหม อายใครอ่ะ
ทำไมต้อง ทำไมต้องหอมเล่า
อายช่างกล้องไง
เนี่ยไม่เห็นหรออายตากล้องเขานะเขามองอยู่น่ะ
อายทำไมอ่ะช่างกล้องกลับไปบ้านก็ทำเหมือนเรานี่แหละ <laughs> น่ะน่ะนะนะเอาไม่เป็นไรไม่หอมไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้ มีเรื่องเป็นเหตุผลจำเป็น ที่พี่เนี่ย ต้องขึ้นเฝ้าองค์หญิงรัตนาวดี ด้วยองค์หญิงนะเขียนจดหมาย มาให้พี่แดนไปขึ้นเฝ้าตอนสองยาม ไม่รู้ว่า ด้วยเหตุผลประการใดไม่ทราบได้แต่พี่ต้องไป ลำดวนฟังพี่ให้ดีนะ พี่จะไป ถึงสองยามตีหนึ่งพี่จะรีบกลับ ถ้าตีหนึ่งพี่ไม่กลับให้ลำดวนรอถึงตีสอง ถ้ามาดแม้นว่าตีสองพี่ไม่กลับให้รอถึงตีสาม ถ้าตีสามหลวงแดนไม่กลับถือว่าพี่แดน ตกอยู่ในอันตราย
หลงแดน พี่อย่าพูดแบบนี้สิ ฉันลำดวนใจคอไม่ดีเลยอะ
อย่าคิดมากเลย ไม่ต้องคิดมาก อย่าโศกเศร้าไป พี่จะรีบกลับมา ถ้าเสร็จงานแล้ว รับรองว่าจะไม่ให้ลำดวนนั้น ต้องรอพี่นาน พี่รักเมียพี่มากรู้หรือเปล่า
ดูแลตัวเองด้วยนะ
ลาพี่ต้องจำลา เมียจับพี่ขอลาก่อน
ฉันใจคอไม่ดีเลยพี่
ลาผัวต้องขอลา เมียจ้าพี่ขอลาก่อน เสร็จงานแล้วพี่จะย้อนกลับมาหาเมียหล่อนเจ้าขวัญตา
รีบกลับนะพี่หลงแดน เมียกับลูกจะคอยอยู่ที่บ้าน
ลำดวน พี่จะรีบกลับไวๆ เจ้าไม่ต้องร้องไห้หรือต้องเศร้าไปนะ จำไว้ พี่รักเจ้าเป็นคนเดียวลำดวน
ฉันก็รักหลวงแดนคนเดียว
รักเมียจนหมดใจ ไม่นายนี่นาง รักเมียจนหมดใจ ไม่นายเคยนี่นา อกลวงแดนกฤษดา รักแต่ควันตาแม่ ลำดวน
รีบไปรีบกลับนะหลวงแดง
ไปก่อนนะ
เมียกับลูกจะคอยอยู่ที่บ้าน